ถ้าจับโหมดชีพจรสินค้าเกษตรช่วงนี้ไม่มีอะไรฮอตเท่ากับปัญหาราคายางพาราตกต่ำจนทำให้เครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางพารา สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ต้องออกโรงเคลื่อนไหวเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำอีกครั้ง
เวลาพวกเราได้รับความเดือดร้อนเขาไม่เคยอำนวยความสะดวกเลย มันถูกต้อง ถูกต้องไหมพวกเรา นี่คือการจัดการจังหวัดตรัง
หลังจากที่ทางเครือข่ายได้ยื่นหนังสือถึงนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ดูแลองค์กรยางทั้งระบบเพื่อขอให้ดูแลราคายางให้สูงกว่าที่เป็นอยู่แต่ก็ไม่เป็นผลทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เคยรับปากกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางไว้ที่จังหวัดกระบี่ว่าจะรับประกันราคายางขั้นต่ำไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
หลังจากมีมาตรการดังกล่าวแล้ว ราคายางพาราก็น่าจะขยับตัวขึ้นไปกว่าปัจจุบันอีก น่าจะอยู่ในตัวเลขราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แต่ก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าราคายางในตลาดโลกนั้นไม่ได้ถูกกำหนดโดยประเทศผู้ผลิตแต่ถูกกำหนดโดยผู้ซื้อหากว่าเขาไม่ซื้อหรือซื้อในราคาต่ำประเทศผู้ผลิตไม่ว่าประเทศไหนก็ตามก็ต้องทำใจแม้ล่าสุดการประชุมของกลุ่มสภาความร่วมมือยางพาราระหว่างประเทศหรือสภามนตรีไตรภาคียางพาราหรือ ไอ ที อาร์ ซี ประกอบด้วยประเทศไทยประเทศมาเลเซียและประเทศอินโดนีเซียในฐานะที่เป็นกลุ่มประเทศผู้ผลิตและส่งออกยางพารามากที่สุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลกเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวก็ทำได้แค่เพียงลดปริมาณการส่งออกเท่านั้นแน่นอนว่าการนำน้ำยางดิบหรือยางแผ่นรมควันมาผลิตเป็นยางแผ่นรมควันอัดก้อนเพื่อเก็บรักษาคุณภาพยางไว้ให้นานที่สุดน่าจะเป็นอีกทางออกด้านราคาให้แก่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางในระยะยาวและวิธีการดังกล่าวกำลังได้รับความสนใจจากกลุ่มรวมไปถึงสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางอยู่ในขณะนี้เนื่องจากว่ามีความพร้อมในเรื่องของโรงผลิตยางรมควันอัดก้อนอยู่แล้วเพียงแต่ต้องมาปรับปรุงกระบวนการผลิตและโกดังเก็บสต็อกยางให้ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เป็นที่ยอมรับของตลาดต่างประเทศและแข่งขันในเชิงธุรกิจได้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางออกในการแก้ปัญหายางพาราตกต่ำในระยะยาวที่พี่น้องชาวสวนยางน่าจะศึกษาและเก็บไว้พิจารณาหาทางออกให้กับปัญหาโดยเบื้องต้นด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมานั่งรอนโยบายพยุงราคาจากภาครัฐที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะลืมตาอ้าปากกันได้เสียที นุจรีผ่องแผ้ว ไอ บี ที วี รายงาน